มาครับพามาเบิ่งการเตรียมพื้นที่ปลูกถั่วดินเนี่ย ตอนนี้เขาไถ ไถเตรียมพื้นที่ไว้นะ อันนี้เอาไว้ปลูกถั่วดิน ไถหลายรอบนะไถเพื่อ เพื่อให้หญ้ามันตาย เป็นการพรวนดินไถแล้วก็เอาขี้ฝุ่นเอาปุ๋ยมาหว่านรองพื้นนะ แต่เราก็ใช้รถน้อยครับไถรถไถนาเดินตามรถน้อย แต่ถ้าให้ดีผู้ใดมีงัวมี ควายก็ เอามาฝึก ให้มันไถนาย้อนยุคก็ได้นะเฮ็ดคือแบบสมัยก่อนเพื่อลดต้นทุน เราสิได้บ่ต้องซื้อน้ำมัน ถ้าสมมุติว่าจ้างเขามารถไถใหญ่เขาก็คิดไร่ละ ปัจจุบันก็ไร่ละสองร้อยห้าสิบ สามร้อยแล้วแต่เขาสิเว้าเอาแต่อันนี้เขาเอารถน้อยไถ ไถพรวนไถหลายรอบแล้วนะเพราะ ช่วงที่ผ่านมาน้ำท่วมนะมองในท่วม อยู่ประมาณสัก เพียงหน้าแข้งนะมองเลย มองนี่เลย ไถนี่ก็ไถ พรวนดินไถหลายรอบนะ ดินมันสิเป็นดินทราย ทรายปนเหนียวออกออกทราย เวลาเราปลูกถั่วแล้วนะ เวลาเราเก็บ ถอนขึ้นบ้านรกรกขึ้นรกถั่วมันสิรกง่ายนะเพราะมันเป็นดินทราย มันบ่แน่น เตรียมพื้นที่ไว้นะ คือถ้าเราชิงปลูกก่อนปลูกก่อน แล้วผลผลิตออกก่อนมันก็สิเป็นราคา บ่ว่าสิเป็นหยังครับเพราะว่าพวกพืชการเกษตรนี่ ถ้าปลูกก่อนออกก่อนราคาก็สิ สูงกว่า แล้วพอ ผลผลิตออกหลาย ผู้นั้นก็เก็บผู้นี้ก็เก็บเฮาก็เก็บมันก็ชนกันนะราคามันก็ลง คือกันเบิดเลยครับทุกอย่างไอ้เกษตรที่เป็นข้าวเป็นข้าวกันครับ บ่ว่าสิเป็นข้าว เป็นข้าวเป็นผลไม้รากไม้ต่างๆอะ <coughs> ที่ในต่างจังหวัดนะ พอมันออกหลาย ราคามันก็ลงมันก็ขึ้นอยู่กับ demand supply ถ้าเราต้องการขายหลายราคามันก็ถูก ถ้าของขายเราน้อย ราคามันก็สูงก็เป็นธรรมดาครับ แต่อันนี้น้ำยังขังอยู่นะ ยังขังพอดีจกลอกจักแหลก นะครับ นี่ก็ไถหลายรอบแล้ว ไถพรวนไถพรวนหลายรอบเท่าใดแฮ่งดีนะให้ให้ดินมัน ร่วนซุยให้หญ้ามันตายมันเน่า มันก็กลายเป็นปุ๋ยไปในหั้นละ แต่นี่ก็ซุมผมเอาขี้ไก่นะมารองพื้นกับขี้งัวเนี่ยขี้ไก่ ขี้ไก่ ข้อดีของมันก็คือมันสิมี ผสมแกบนะครับ ขี้ไก่แกบเขาฮ้อง แต่ถ้าให้ดีเลยอ่ะ ต้องเป็นขี้หมู ขี้หมูผสมแกบนะเพราะพืชลงหัวเนี่ย มันสิถูกกันกับขี้หมู ถ้าพืชกินใบเราใส่พวกขี้งัว ถ้ากินหมากใส่ขี้ไก่ แต่ถ้าพืชลงหัวเนี่ย อย่างหมักถั่วดินมันแก้วหมู่เนี่ย ใส่ขี้หมูอะดี แต่มันหัก ทางเรามันหาขี้หมูยากนะ พอดีมันได้จังหวะได้ขี้ไก่ มันมีคนเอาขี้ไก่มาขาย เขาก็มาส่งถึงที่ ก็เลยได้ขี้ไก่ มันหาขี้ไก่ง่าย ก็เลยใส่ขี้ไก่นะ ก็เตรียมพื้นที่ไว้หลายนะครับ ที่ไถเตรียมก็คือเราจ่งไว้เลย บ่ บ่ได้ดำนานะ หม้องไร่นาก็สิเป็นอีกผักหนึ่งลงไป มันสิต่ำลงไปนะ แต่แถวนี้คือมันติด ติดกันกับห้วยนะครับ เนี่ย หลังกอไผ่ อันนี้สิเป็นห้วยน้ำพุง แถบนี้มันสิเป็นติดกับห้วยที่เราเตรียมพื้นที่ไว้ เนื้อที่ก็หลายเติบนะ เผื่อฮอดพุ่นมันก็สิประมาณ โอ้แล้ว สี่ห้าไร่ผมมั้งครับนะ ห้าไร่ เพราะมันสิเป็นไร่นาคู่ยาวออกมาเลยนะ การที่เราเบิ่งพื้นที่ที่มันอุดมสมบูรณ์ก็เบิ่งง่ายๆครับ มันสิเขียว เขียวปุ๋ยอะ พอใส่ขี้ฝุ่นแล้วก็ขี้ไก่แกบผสมกัน เอามาหว่านโรยลงไปแล้วก็ไถ ไถแล้วก็คาด ไถคาดหลายรอบนะครับ หลายรอบเติบ เตรียมพื้นที่แล้วพอ ถ้าเกิดว่าโชคดีฝนบ่มา ฝนบ่ตกลงมานะครับ บ่เฮ็ดให้น้ำขังน้ำท่วม ดินมันแห้ง พอดีชุ่ม เราก็สามารถปลูกได้ ก็สามารถปลูกถั่วได้เลยนะ ปลูกช่วงนี้นะ ช่วงนี้ ช่วงนี้กำลังสิกลางกันยา มันก็สิไปออกช่วงก่อนปีใหม่ ก่อนปีใหม่ราคาก็สิดี แต่ถ้าไปออกหลังนะ เราปลูกหล้า ถ้าเราปลูกหล้าปลูกบ่ทัน มันก็สิไปออกหล้าไปราคามันก็สิลง ถ้าออกแต่หัวปีราคาก็สิดี แต่เบิ่งไร่นี่ก็น่าสิพอปลูกได้แล้วนะ เพราะไร่นี่มันสูงครับ สูงพอสมควร ไร่นี่สูงพอสมควรนะ ดินแห้ง เพราะดินแห้งเป็นผงแล้วนะ สามารถปลูกได้เลยครับ ปลูกช่วงนี้กลางกันยามันก็สิไปออกแล้ว เพราะอายุของถั่วดินมันสิสามเดือนนิดๆ สามเดือนกว่าๆมันก็สิเสร็จแล้ว ไร่นี้ก็สามารถปลูกได้ ถ้าโชคดีฝนบ่เทลงมานะ มันก็เสี่ยงนะก็ต้องเสี่ยง ชิงปลูกพร้อมกันกับ ฝน ถ้าบาง รอบนะเขาปลูกปลูกปุ๊บนะมื้ออื่นมาฝนตกห่ำน้ำท่วม เน่าตาย เราก็ต้องได้ปลูกใหม่ ก็มีคือกันครับเป็นบางเทื่อ นะครับ เนื้อที่ที่เตรียมไว้นี่กัน หลายพอสมควรน่าสิห้าไร่ได้ครับ ถ้าราคาดีก็ขึ้นอยู่กับราคานะครับ สินค้าเกษตร ขึ้นอยู่กับราคา ครับ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้ค่อยเจอกันใหม่เด้อ